สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดมหกรรมยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับของปีนี้อีกงานหนึ่งนะฮะ Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะวันนี้พาท่านผู้ชมมาไลฟ์สดดูบรรยากาศงานเปิดตัวรถใหม่แล้วก็ดูเทคโนโลยียานยนต์ของปีนี้นะฮะว่ามีรุ่นไหนค่ายไหนเปิดตัวรุ่นอะไรกันบ้างนะฮะวันนี้เราอยู่ที่ Impact Challenger Hall นะฮะเดี๋ยววันนี้พาไปดูแบรนด์ครบเลยนะฮะ Honda Toyota ทุกแบรนด์นะทั้งญี่ปุ่นยุโรปเดี๋ยววันนี้เราไปดู Honda ก่อนดีกว่าเนาะพระเอกของงานก็น่าจะเป็น New HR-V นะครับ New Civic ที่เรายังไม่เคยจับไม่เคยดูเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไปตามผมมาอ่ะตอนนี้อยู่ที่ Honda นะฮะเดี๋ยวพาไปดูโมเดลใหม่ๆดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ Honda วันนี้ก็ มาด้วยเริ่มมีรถ ตระกูลไฮบริดนะตระกูล อี วี อะไรค่อนข้างมากนะธีมหลักของปีนี้ก็คงยังไม่พ้นเรื่องของ อี วี นะครับหลายค่ายก็เริ่มดัน อี วี มาแล้ว นี่ด้านหน้าเป็น Civic นะ New Civic เดี๋ยวเราไปจับตัวท็อปดีกว่านะไปดูตัวท็อปก่อนว่า C แล้วเป็นยังไงนะตัวนี้ อาร์ เอส Civic อาร์ เอส โมเดลใหม่ล่าสุดนะฮะสองพันยี่สิบ สเปคเป็นไงเนี่ย ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะฮะรหัสก็จะเป็น เอฟ อี แล้วนะรุ่นโมเดลที่แล้ว เอฟ สี่ อันนี้เป็น เอฟ อี เป็น พันห้าร้อย นะฮะรุ่นใหม่นี้รู้สึกจะใช้ พันห้าร้อย น่าจะเครื่องเดียวเลยนะพันห้าร้อย
เทอร์โบ
เทอร์โบหมดแล้วเป็นเครื่อง เอฟ ซี ก็มีนะฮะแต่ตอนนี้พอเป็นโมเดลใหม่ก็จะเหลือแค่เครื่องเดียวและเครื่องพันห้าร้อยตัวท็อปสุดนะฮะ
พันห้าเทอร์โบ
ล้านสองขาดอีกร้อยเดียวล้านสอง ตีไปล้านสองนั่นแหละนะฮะ แต่รู้สึกจะไม่ใช่ไฮบริดมั้งเป็นเบนซินล้วนอยู่
หนึ่งจุดห้าเทอร์โบ
เป็นเทอร์โบแต่ไม่ไม่ใช่ไฮบริดนะเติม อี แปดสิบห้า ได้ พูดเข้าไปพอดีเราก็ดูซะหน่อย ภายนงภายในตัวท็อปนะครับ อาร์ เอส ก็จะเป็นหนัง หนังอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหนังกลับเหรออ่า Alcantara นะครับหนังกลับ Alcantara นะครับตรงที่นั่งกับที่พิงเนาะ เดี๋ยวไปลองขับดีกว่านะไปลองนั่งดีกว่า อ้าวถือโอกาสลองนั่งเลยละกันเนาะ อารมณ์ความรู้สึกนะฮะก็ยังคงความสปอร์ตเช่นเดิมนะบุยหน้าจอเท่มากเลยหน้าจอ อาร์ เอส ตอนเข้ามาเนี่ยมันแบบมีกราฟิกขึ้นมาด้วยนะฮะแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นจอคอมมง command นะแต่พวงมาลัยนี่รู้สึกจะ แอบว่าละไม้คล้ายซิตี้นิดนึงนะฮะ พวงมาลัยนี่ก็จะ หน้าตาจะคล้ายๆพวกซิตี้เดี๋ยวนี้แอร์แบ็กก็ยังไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารแล้วนะฮะแต่ตรงนี้ผมรู้สึกมันคลอนๆยังไงรู้แปลกๆ
<laughs> ไม่ถอดได้ด้วย
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยนะดูแล้วมันดูมันคลอนๆยังไงก็ไม่รู้
มันบีบแต่หรือว่าไง
เป็นแตรด้วยนะฮะเป็นแอร์แบ็กด้วยนะครับมี paddle shift มีอะไร นะครับ ขนาดก็ไม่รู้อาจจะกว้างขึ้นหน่อยนะครับ กว้างขึ้นนิดนึงหลังคานี่สูงขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่ชัดเจนก็คือตัว body อาจจะไม่ได้เตี้ยเหมือน เอฟ ซี นะฮะ อาจจะขึ้นลงง่ายหน่อยนะครับโอ้แต่ผมชอบดีไซน์พวกนี้เนาะ เนี่ยอารมณ์แบบช่องแอร์แบบดูดูเหมือนไม่ไม่เป็นช่องแอร์เลยนะฮะคือช่องแอร์เขาจะฝังอยู่ด้านในรังผึ้งข้างใน นะ ลักษณะเหมือนรังผึ้งนะฮะแล้วก็ช่องแอร์เป็นแบบนี้นี่เอ้ยเท่ว่ะออกแบบไอ้แบบ คลาสสิกนะฮะ ไม่ซ้ำใครด้วยนะครับดูแล้วเท่มากๆนะครับแล้วก็
เรียบหรู
port เปิดมีชาร์จไร้สายนะครับ ลองวางแก้วน้ำมี auto brake hold อะไรเหมือนเดิมเนาะ จอ command อะไรเนี่ย
จอสวยนะ
อ่าเพดานก็สีดำนะไม่มีซันรูฟไม่มีอะไรนะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวดูข้างหลังมั่งดีกว่าภายนงภายในเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ขอขอขอยืมยืมกล้องมาดูหน่อย นะฮะให้ดูพวงมาลัยชัดๆแล้วกันว่าหน้าตา ประมาณนี้นะฮะ แอร์แบ็กเขาก็อาจจะคลอนคลอนหน่อยนะครับ อ่าแบ็กจะคลอนคลอนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะตอนที่เข้ามานี่มันจะมีกราฟิกขึ้นมาหน่อยนี่นี่ผมชอบอันนี้ว่ะเท่เท่อ่า
สวย
เหมือนดูหนังเหมือนดูหนังนะจะขับรถเนี่ย title เหมือนดูหนัง อ่าดูเท่มากนะอ่าเดี๋ยวเราไปอีกคันหนึ่งต่อ โอ้ ล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นขอบ เท่าไหร่ สิบเจ็ดนะฮะเป็นแม็กสีดำล้วนๆเลย นับแม็กสีดำล้วนๆห้ารูดิสเบรกโอ้เท่มากเลยนะ ดิสเบรกเท่มากๆนะครับผีสีนี่น่าจะเป็นสีแดง Mica Red ใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้ล้านสองนะ ล้านสองโอเคล้านสอง นะครับรุ่นนี้ก็แผ่นเพจก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ ยังคล้ายๆ เอฟ ซี อยู่แต่เป็น เอฟ อี แล้วนะฮะ ล้านสองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวไหนดี Hatchback เอฟ เค ยังขายอยู่นะ ใครยังรักยัง ก็ยังเล่นเขายังขายอยู่นะห้าประตูยังหน้าตาแบบนี้อยู่มั้ง หรือว่าเขาขายทั้งคู่เราก็ไม่รู้นะ อ่า change นิดหน่อยซี change นิดหน่อย เอช อาร์ วี เลยไหม เอช อาร์ วี ดีกว่าไป โทษนะครับห้าห้าประตูนี่ เป็นทรงนี้สุดท้ายแล้วหรือมันมีมันมีแบบ เอฟ อี ที่เป็นห้าประตูไหมครับ เป็นเป็นทรงเป็นทรงใหม่แต่เป็นห้าประตูมีไหมครับ
มาค่ะยังไม่มีมาค่ะ
อ๋อยังไม่มาก็คือห้าประตูก็คือจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอ๋อตัวตัวนี้ล้านเท่าไหร่ครับ
ล้านสองสองเก้าค่ะ
ล้านสอง
สองเก้า
เก้าอ๋อตัวนี้ก็ยังยังแพงกว่าตัว อาร์ เอส นะ ล้านสองสองเก้าตัวนี้ยัง ตัวนี้น่าจะแพงสุดตอนนี้เป็น เอฟ เค นะฮะเป็น เอฟ เค นี่โมเดลเป็นเป็น เอฟ เค นี่นะฮะ เอฟ เค เพราะฉะนั้นใครยังรักยังชอบพื้นฐานแบบ เอฟ ซี เอฟ เค ยังยังมีขายนะครับ ล้านสองสองเก้านะ ตัวนี้ดูโลมันต่างยังไงกับ อาร์ เอส ถูกกว่าหน่อยนึงนะถูกกว่า แสนกว่าบาท ถูกกว่าแสนแสนเก้าถูกกว่าแสนเก้านะโมดูโลก็จะลองจาก อาร์ เอส เครื่องเหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเหมือนพระเอกในงานดีกว่า H เอช อาร์ วี อ่ะมาด้วยสีที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ขาวแบบ เหมือนอะไรอะ Glacius เหรอเคยได้ยินว่าเป็นอะไร
ซันไลท์
Glacius White นะ
ซันไลท์
Sunlight ล้างจานน้ำยาง
น้ำซันไลท์
พอออกพอโดนหลอดไฟแล้วจะเหลื่อมเหลื่อมสีทองหน่อย อ่าดูแล้วแปลกตาดีนะฮะมีขาวอมฟ้าอมเหลืองอมทอง นะครับ อมตังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเป็นไฮบริดด้วยนะครับ
ปีตรงนู้น
อ๋อ เอช อาร์ วี ตัวนี้จะเป็นเครื่องไฮบริดหมดแล้วนะ ตัวนี้ที่ดูนี่ไม่รู้ตัวท็อปนะอาจจะตัวท็อปนะ หน้าตาก็กระจังหน้าอาจจะดูแบบ ยังดูแบบธรรมดาธรรมดานะสงสัยรอ minor change นะฮะ โลโก้ก็ จะมีไฟ นะครับมี แอล อี ดี ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ล้อแม็ก ล้อแม็กผมว่าเชยไปนิดหนึ่ง เนาะล้อแม็กผมว่าดูโบราณไปนิดหนึ่งดูมันธรรมดาไปหน่อยดูแข็งไปหน่อย นะครับล้อแม็กขอบ ขอบอะไรวะเนี่ยขอบสิบเจ็ดนะฮะล้อแม็กขอบสิบเจ็ด หน้าเงาร่องดำนะเดี๋ยวจะดูทรงแข็งแข็งไปหน่อย นะฮะ อันนี้ตัวเริ่มต้นเหรอเฮ้ยดูตัวแพงสุดดิเริ่มต้นก็ไม่แพงเนี่ยเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ถ้าเป็นปัจจุบันก็เก้าแสนห้า นะปัจจุบันนี้เก้าแสนห้านี่เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเป็นเครื่อง พันห้าเหมือนกันอ้าวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สรุปจะใช้พันห้าหมดเลยนะรถเล็กรถใหญ่ใช้พันห้า
ห้าไฮบริด
เป็นไฮบริดด้วย
อันนี้ไม่เทอร์โบ
ไม่เทอร์โบเหรอ
จะเป็นไฮบริด
อ๋อจะเป็นไฮบริดไฮบริดนี่ก็คือไม่ต้องเสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันมีแบตเตอรี่ชาร์จของมันเองนะฮะอันนี้ตามสเปคก็ เท่าไหร่เติม อี ยี่สิบ ได้นะได้แค่ อี ยี่สิบ เต็มที่นะฮะ
ยี่ห้าโลลิตร
แล้วก็ตกยี่สิบห้าโลลิตรถึงเหรอวะ โม้ปะเนี่ย <laughs> อ้าวภายในตัวยังไม่ท็อปละตัวเริ่มต้นนะฮะ ก็โอเคตัวเนื้อเบาะอะไรก็สวยงามจ้ะ โอเค ได้ อ่ะตัวตัวภายภายในก็ยังเนื้อเบาะยังคล้ายๆตัวแรกอยู่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวท็อปดีกว่าโอ้ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ อันนี้คือตัวท็อปใช่ไหม ตัวท็อปเดี๋ยวดูราคาก่อน ตัว เอช อาร์ วี ตัวนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว อ่าโอ้เท่เท่ นะครับแต่รู้สึกว่าจะ slope มากกว่าเดิมนะฮะด้านหลังนี่จะจะ slope เพราะฉะนั้นพื้นที่เก็บสัมภาระอาจจะไม่เท่าตัวแรก อาจจะเก็บของได้น้อยกว่าเนอะเท่าที่ดูอาจจะเล็กลง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้แบตเตอรี่ด้วย นะอาจจะมีแบตเตอรี่ซ่อนอยู่อ่ามีอยู่ใต้เนี้ยจะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ เพราะฉะนั้นล้อไหลน่าจะไม่มี นะครับน่าจะเป็นชุด
เปิดสุด
เปิดสุดไม่ได้เปิดสุดได้แค่นี้ เปิดสุดได้แค่นี้ น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่เนาะเพราะฉะนั้นดูแล้วความกว้างความสูงอะไรอาจจะ อ่าเล็กลง อ๋อแต่มี มีคลิกเหรอคลิกเขาเรียกอะไรนะ
ถ้าเราเดินออกมันจะปิดเอง
อ๋อถ้าเดินออกปิดเองเหรอจริงเหรออ่ะเราลองเดินออก
แต่กดไม่ได้
ฮะ ไหนลองกดดิ กด ไหนลองเอาออกไหนเราลองถอยออก ออกก็ยังไม่ปิดอ่าไม่รู้เป็นไง
ให้ส่งตัวแทนมาใช่ไหม
อันนี้แม็กก็จะสีเทาเข้มล้วนๆเลย นี่ท็อปยังน่าจะยังไม่ท็อปนะ
อี แอล
E
อี แอล
E L E L เหรอรองท็อปนะฮะ E L รองท็อป นะฮะ E L ล้านเจ็ดหมื่นเก้า ล้านเจ็ดหมื่นเก้าก็จะเพิ่มเบาะ เพิ่มเบาะ เบาะคนขับเราต้องดูฝั่งโน้นเนี่ยถึงจะถูกอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดูตัวท็อปเลย แอบแอบคล้ายๆ เอช ซิก Haval แอบคล้ายๆ Haval เอช ซิก อันนี้แพงสุดฮะ ตัวแพงสุด ล้านหนึ่งเจ็ดเก้า ล้านหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งจุดห้าเออสวยดีเป็นไฮบริดหมดเลยนะฮะทั้งสามรุ่นนี้เป็นไฮบริดล้านหนึ่งเจ็ดเก้าแม็กขอบสิบแปด
สีนี้สวย
แม็กก็สีเทาเข้มล้วนๆนะครับ มีซันรูฟหรือเปล่า มีซันรูฟอ่ามีกระจกแก้วนะฮะซันรูฟมุนรูฟไม่รู้
เปิดไม่ได้
เดี๋ยวเราดูข้างหลังดีกว่าที่ที่เขาแอบแซวกัน เรื่องเพดาน อ๋อมีแอร์หลังด้วยนะครับเพดานเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นแบบเปิดปิดด้วยมือ เปิดปิดด้วยมือ เปิดปิดอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวลองวางแบบไม่แกะก็ได้
อ๋อ อย่างเงี้ย
ลงมาได้เลย
อ๋อลงมาอย่างนี้นะฮะ สำหรับเวลาเราซื้อแซนด์วิชมาแล้วก็จะมาทานในรถได้ไว้วาง
อ๋อ เอาไว้นั่งทาน
เอาไว้วางกาแฟวางแซนด์วิชจริงๆก็ตรงนี้น่าจะทำเป็นหลุมแก้วกาแฟไปเลยเนาะ ก็ได้แล้วก็เวลาแดด ร้อนๆก็อาจจะเอาไปบังข้างหลังได้นะครับ
เสียงมันดี
แล้วก็เวลาแบบ
เพราะตัวนี้เรามีลำโพงแบบ
เราไม่ได้สตาร์ทรถเราก็จะเอาไปแทนพัดได้นะครับเดี๋ยวร้อนๆนะฮะ ก็หลายคนก็แซวไม่รู้ว่าเอาทำมาทำไมเหมือนกันเปิดเปิดไม่ได้นะฮะ แล้วก็เวลาจะเก็บก็ ก็
ใช่ครับ
ใส่เข้าไปอย่างนี้
มันต้องใช้งานโทรศัพท์
นะฮะ หาอะไรทำ อ่ะก็ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ไม่มีที่เก็บนะ <laughs> ไม่มีที่เก็บ
เก็บไว้ไหน
เก็บที่เดิมนะเปิดปิดเล่นๆไว้ดูดาวนะครับไว้ดูดาว นะเจ็ดเก้านะครับล้านหนึ่งเจ็ดเก้าเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นดีกว่า plug-in ไม่ใช่ plug-in เป็นไฮบริดล้วนๆนะฮะ ก็ฝาท้ายไฟฟ้าไซส์พอๆกันแต่ว่าภายในรู้สึกจะ ออกโทนดำนะฮะตัวนี้ออกโทนดำ อ่าแล้วก็พวงมาลัยเดี๋ยวนี้เขารู้สึกจะประหยัดค่าออกแบบหรือไง Civic กับ เอช อาร์ วี พวงมาลัยเหมือนกันเลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ หน้าตาแบบคล้ายๆกัน นะฮะ มันมีคันเดียวใช่ไหมมีคันเดียวให้ดู
บนเวที
คัน อ่าบนเวทีอ่ะไปไปดูบนเวทีว่า New เอช อาร์ วี ที่เหลือ Accord ก็ยังเหมือนเดิมเป็น เป็น Minor Change Pro รอบที่แล้วเราดูไปแล้ว City Turbo นะฮะ แล้วเดี๋ยวแวะดูแจ๊สนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าแจ๊สเขาจะสั่งลาแล้วโมเดล จี เค เขาจะไม่ผลิตแล้วนะฮะ ตัวนี้ตัวเดียวตัวที่เราดูตะกี้นะแต่เป็นสี Mica Red สีแดงสีโปรโมทเลย อาร์ เอส ล้านหนึ่งเจ็ดเก้านะ หลังคาซันรูฟนะแล้วก็ขอโทษครับ ด้านในก็จะ push start จอ command เบาะไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าน่าจะคู่หน้านะ เดี๋ยวผมไปกระจังหน้า กระจังหน้าแบบเดี๋ยวนี้ไม่รู้ทำไมเขาฮิตลายนี้ ผมก็ไม่เข้าใจนะ เห็นแล้วมันก็หยุยๆยังไงไม่รู้ เหมือนแบบว่า ผนังผนังที่เขาใช้หินอะไรเงี้ยนะนะ
สวยนะ
เหมือนคนจัดฟันอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ
นี่ถ้าไม่ชอบ
ผมเป็นแพ้เหล็กเออไอ้นี่ก็เหมือนคนยิ้มอ่ะ <laughs> ออกแบบเดี๋ยวนี้ออกแบบกันจนไม่รู้คิดอะไรไม่ออกแล้ว อันนี้เหมือนอารมณ์แบบ คนใส่หน้ากากนะฮะใส่หน้ากาก อันนี้ก็เหมือนคนจัดฟัน เข้าที่ดู อ้าวเบาะไฟฟ้าข้างเดียวหมดนะฮะ เอช อาร์ วี ท็อปสุดก็เบาะไฟฟ้าข้างเดียว เฮ้ยว่างแล้วว่างแล้ว
อี แอล ไม่ได้บอกไฟฟ้า
อ๋อเอียวไม่ได้เบาะไฟฟ้า อ่ะอ่ะอ่ะว่างพอดีนะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับตัวเดียวมี lane watch เหมือนเดิมนะครับพวงมาลัย
นั่งสบายไหม
ก็สบายดีนะพวงมาลัยก็เหมือนเดิมคอนคลอนหน่อย เหมือน Civic
เออทำไมคอนนะ
อาจจะไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่ามันเป็นจอยสติ๊กในตัวเราก็ไม่รู้นะ เอาไว้ดูค่าต่างๆ <laughs> เป็น push start
เทียบกับตัวเก่าเป็นไง
ผมว่ามันก็ หลังคาเตี้ยลงนะ
เตี้ยลงอ่ะ
เออผมว่าหลังคาเตี้ยลงเตี้ยเตี้ยเออเออใช่ใกล้มากเลย
โอ้น่าจะชิดหัวเลย
จะไม่ได้โป่งเหมือนตัวที่แล้วนะ แต่ท้ายรถนี่ชัดเจนว่าจะเล็กลง เพราะว่าต้องใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะฮะ ก็ละม้ายคล้าย New City แล้วเดี๋ยวนี้เขาออกแบบ สามสี่ รุ่นนี่เขาจะแบบทรงเดียวกันหมดเลยนะ คือแอร์แบบนี้พวงมาลัยแบบนี้ เกียร์แบบนี้
จอซิตี้
เออก็ก็คือ
เมียคนบน
ก็คือ
แต่นี้มันลาดลงมาเยอะนะ
เออผมว่า หน้าต่างเล็กลง ผมว่ากระจกหน้าเล็กลงคือเตี้ยลง ทำหลังคาให้เตี้ยลงแล้วก็ มันก็เลยจะดูแบนหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้โปร่งเหมือนโมเดลแรกนะฮะ แล้วก็ท้ายรถนี่ slope ลงเยอะ เก็บของอาจจะน้อยลงนะฮะ แต่ว่าเขาก็เน้นความประหยัดละกันนะฮะ เป็นไฮบริด นะ อ่ะ แจ๊สเลยไหม หรือว่าจะดูเครื่องเขาให้เปิดดูเครื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่า เครื่องเขาไม่มีใครเปิด เราก็ไม่กล้าเปิด เดี๋ยวเราไปเปิดตัวล่างก็ได้ นะ ล้านหนึ่งเจ็ดเก้านะ
บอกว่าให้บิดเขา มอเตอร์คู่กับเครื่องยนต์
อ้าวเหรอ
คือจะไม่ทำงานร่วมกัน
อ๋อต่างคนต่างทำ
ใช่
ต่างคนต่างทำนะ เดี๋ยวเราแอบเปิดห้องเครื่องดีกว่าไม่รู้เขายอมให้เปิด อยากเห็นหน้าตาเครื่องไฮบริด เหมือน ชวบ ขอดูเครื่องหน่อย
ตัวเริ่ม
หนึ่งจุดห้า ไฮบริด
โมดูโล
โมดูโล
คุยกับคนดูหน่อย
อ่าเปิดมาแล้ว เครื่องไม่คุ้นเลยเพราะว่าเป็นบล็อกใหม่หมดนะฮะ หนึ่งจุดห้า ไฮบูทเฮ้ยไฮบริด นะครับ
หล่อแล้ว
หนึ่งจุดห้า ไฮบริด นะครับ ระบบ
มอเตอร์ใหญ่อยู่
มอเตอร์ แต่แบตเตอรี่อันนี้แบตเตอรี่ลูกค่อนข้างเล็กนะ อืม หน้าตาประมาณนี้นะฮะ โครงสร้างก็ยังคง เอกลักษณ์ของรถญี่ปุ่นนะฮะวิธีการดูอะไรก็ยังเหมือนกันนะฮะสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไร ดูเหมือนกันนะครับวิธีดู ดูเหมือนกันนะฮะ รูกลมคมกริบน็อตไม่มีขยับตัวอักษรคมกริบ
อันนี้บังโชว์ไง บังเบ้าโชว์
อืม อันนี้ อี ซี ยู อันนี้นี่คือ อี ซี ยู นะกล่องสมองกลนี่เบรก เอ บี เอส นะครับ แต่รู้สึกเครื่องมันจะสูงขึ้นนะ ส่วนหนึ่งอาจจะว่าดีไซน์ เผื่อน้ำท่วมไงเวลาลุยน้ำอ่ามันต้องมันจะยกสูงขึ้นไง
ยกสูงขึ้น
เพราะว่าเครื่อง
ตัวรถยกสูง
ปกติมันจะเตี้ยกว่านี้นะนี่มันจะสูงขึ้นเผื่อไว้หนีน้ำ ไว้ลุยน้ำนะจะได้ไม่เป็นไร อ่าโอเคหน้าตาประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดู จี เค นิดนึงแล้วกัน Jazz G บี อาร์ วี บี อาร์ วี นี่ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะได้ข่าวว่าปีหน้าจะจะไม่ใช่หน้าตานี้แล้วหน้าตาจะน้องๆ เอช อาร์ วี เพราะฉะนั้น บี อาร์ วี นี่ที่เราเคยรีวิวก็คือตัวเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย นี่ตัวสุดท้ายที่เป็นพันห้านะฮะ แล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะไม่มีใครดูเลยอ่ะทำไมอ่ะ
แจ๊ส
นี่เขาตัวสุดท้ายสั่งลาแล้วนะ
กี่ปีนะ กี่ปีโมเดล
หมดจาก โมเดลนี้ตั้งแต่ปีสอง พันสิบสี่
โห
แปดเจ็ดปีเจ็ดปีฮะ ไม่มีใครดูเลยเหรอโอ้น้อง จี เค เขาไม่มีแล้วนะหมดจากปีนี้เขาไปขาย City Hatchback แล้วนะ เฮ้ยมาดูกันหน่อยดิ
ไม่มีแจ๊สแล้วเหรอ
ไม่คิดถึงเหรอผมคิดถึงมากเลยนะไม่มีแจ๊สแล้วฮะ
ยกเลิกขายแล้ว
เขาไม่ขายแล้วเขาไม่ทำแล้วเขาจะไปขาย City Hatchback ซึ่งผมมองว่า
แต่ตอนนี้ยังขายได้
หลังคามันเตี้ย ผมมองว่าตอนนี้ราคามือสองขึ้นนะขึ้นค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าหลายคนยังชอบทรงมันเพราะว่าหลังคามันสูงแล้วมันก็พื้นที่ด้านหลังมันคือจุดขายของมัน นะ Honda Jazz City Hatchback นี่ผมไปดูแล้วข้างหลังมันยังเตี้ยนะ
เตี้ย
มันเตี้ยแล้วก็มันเก็บของแนวสูงไม่ได้ขนาดนี้นะ แล้ววิธีการพับเบาะอะไรมันค่อนข้าง flexible ยืดหยุ่นหลากหลาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมดจากตัวนี้ถ้าไม่มีผลิตแล้วเนี่ย มือสองราคาไม่ลงนะ ผมเชื่อว่า จี เค ไม่ลงนะ จี เค ต้องมี ห้าแสนกว่าแน่นอนนะตัวท้ายๆนะเพราะฉะ เจ็ดสามเก้านะฮะตัวท็อป อาร์ เอส เจ็ดสามเก้า เขาจะไปดัน City Hatchback แต่ผมมองว่าคนชอบตัวนี้มากกว่า เพราะว่าหลังคามันสูงกว่า นั่งสบายกว่า
นั่งสบาย
แล้วก็ตัวเบาะทีเด็ดของเขาก็คือมัน แน่เห็นไหมมันปรับได้หลายรูปแบบมากกว่านะ มันทรงมันแบบโปร่งอ่ะเหมือนกล่อง เนาะอ่ะโอเค Honda ประมาณนี้ละกันเนาะดู เอช อาร์ วี แล้วดู Civic Jazz จี เค แถมให้นิดหน่อย